อุ้ย มาแล้วปากแดงปากแดงตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยมาแล้ว มาแล้วปากแดงมาแล้ว ปากแดงมาแล้ว <laughs> เป็นออกได้เฉยเลยเพี้ยนหน่อย อุ้ยกำลังตะเพียน นี่ ตะเพียนซ้ำนี่ก็บ่น่าเกลียดดอกนี่ ซ้ำนี่ก็หาเส้นมาเล่นตะเพียนรุ่น ย่อหาเส้นกับขา กำลัง อุ้ย มาแล้วปากแดงปากแดงตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย คือบดินพวเท่เดียวแท้ อุ้ยว่าแต่บ่ถึกป่าเห็นแต่ปลากระมัง มาแล้วครับปากแดงครับ ปากแดงปากแดง ตกใจหมดเลยอ่ะ เห็นแต่ปลากระมังบ่เห็นปลานิลครับเมื่อกี้ พวเลย มังหน่อยไหลรถ ไหล อ่านเวลา มันดูถูกมองนะ ว่าแต่หมอยกย้อตื้น น้ำเครื่องแข้งอ่ะ
มันตาบอดบ่เหลียวเบิ่งดูน่ะ
หมาคูเลย <laughs> โอ้ยดินแห้งมันมา นินน่ะนินใหญ่ ปีนาใหญ่ ปุยใบปุยใบนี่ตัวใหญ่เว้ย
มาถือได้ถือดีเนี่ยกะละมัง
เวลาครับ ใหญ่มาก ฟัง หมายที่สอง มีแต่ป่านินอ้อยต้อยซานี่ได้คนละโล โอ้ป่านินเนาะ สอนแท่ง สองตัวโลกว่าเป็นอย่างนี้ล่ะ เนี่ยมูเนี่ย โอ้
บอกย้อมมีตัวใหญ่ๆ
นี่ตัวใหญ่เลย เวลาได้6 โลแล้วครับมือซานี่อีกโลนึง7 โลแล้ว6 โล 5 ขีดปลานิลนี่ตัวงามเลยครับ ปลานิลปากแดงนะครับไม่ใช่ปลาหมอคางดำนี่ ตัวงามเลยปลา ส่วนมากก็เป็นกะมังครับนี่มีแต่ปลานิลเลยครับ เวลาหมานละ7 โลแล้วมื้อของเส้นจูไปจับปลากระมังหน่อย อยู่ตั้งโดน เวลาเหมาปลานิลก่อน เนี่ยก็ท่านได้อยู่นะครับได้ปลานิลอยู่ ไอ้ก็ได้หน่อยก็หามขึ้นมาแล้วคุณนะ
ยายหน่อยเด็ก
นิดหน่อยกับยายลาลักเหมาปลานิลสองคนนะ สั่งเบิ้งครับได้จากโล นี่ปลาเยอะหน่อยครับปุ่น ปลานิลใหญ่อ้วนครับเนาะ โอ้โหเดี๋ยวได้เยอะหน่อยมันบอกงอจอ
โอ้ยว่ามันออกแล้วนั่นแล้ว
อ้วนครับ ได้หาโล7 ครับเมื่อเช้านี่ก็โลนึง
เพราะว่ามันอยู่เด้นี่ โอ้ยยกยอขึ้นเลย
6 โลแล้ว6 โล 7 ขีดแล้วเยอะหน่อย ได้พูดละ6-7 โลแล้วครับช่วงเช้า สั่งปลานิลใหญ่เบิ่งจากโล หลังกินข้าวรุ่นต่อครับ กี่ได้พูดละ6-7 โลอยู่รวมแล้ว ปลานิลมาแล้วมาแล้ว นิลน้อย ฝนก็เริ่มตั้งเข้าไม้แล้วครับฝนมืดตึ๊บไม้ละตกเขาเง่ละ ตกเขาเง่กันไหลน้ำพองมาลงคลองไผ่คือเก่าแล้วครับน้ำ นี่ก็น้ำมาจากเขาเง่แล้วครับลงคลองไผ่ บริเวณใกล้เคียงบ่มีฝน ฮะ ป่าอยู่ตื่นคือมีลาวาด้วยเนี่ยเนาะ นิลน้อยครับเก็บ ปลามที่ถอยบึง มาแล้วอีกหนึ่งตัว ปลานิลน้อยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับปลานิลปลานิล นิลมาแล้วประเดิมช่วงบ่าย ใส่สวยๆ3 ตัวโลใส่ขนาดนี้3 ตัวโล เอ้ยอย่าลาตลบหลังกันแท้ ถือทั้งโคก ปากแดงอ่ะ เอ้ย <laughs> เวลากับปากแดงอยู่ทั้งโคก ปลานิลปากแดงเลยครับ ตัวใหญ่ๆมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วปากแดงมาแล้ว ปากแดงมาแล้ว ปากแดงมาแล้ว ว่าจะไม่เจอซะแล้ว เจอแล้วครับปากแดงช่วงบ่าย เจอแล้ว มาแล้วหนึ่งตัวปากแดง มบ เพียนครับตะเพียน เพียนตัว โดดอย่างสวยงาม ลมแห้งครับ ช่วงบ่าย ดูที่โล่งน้ำ มาแล้วจูมาแล้วจู มาแล้วมาแล้วตัวที่สอง ตัวที่สองตัวที่สอง ตัวที่สอง ดิน ลมแห้งเลยครับมัน สู่ลม ตัวที่สองกับรอบบ่าย สวยๆเฮล่าตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย ไปซ้ำแต่ โอ้ยเสียดายแล้วล่ะ ตัวใหญ่ซ้ำนะ เฮ้ย เส้นยอเริ่มขึ้นแล้วครับ ช่วงบ่ายปลาถือห้างลาย ล่า ขึ้นเลี้ยวแน่มือเนี่ยเดี๋ยวมาสรุปเบื้องว่าได้ปลาหลายส่ำใดครับ จนว่าเบื่อเนาะคนที่มาแต่ละโต รอโดนโพดไปโอ้ได้เพิ่มมา เป็นโลอยู่ด้วยเนี่ย ปลาใหญ่ลาครับออกตัวใหญ่หนึ่งว่ามัน6-7 ขีดพุ่นเนาะ
อืม
ตัวใหญ่ครับตัวนั้น
พอลบลบไป ตัวนั้น
มีแต่ปลานิล สั่งเบิ่งครับได้เพิ่มตัวนี้มือซ่าแล้วเท่าไหร่มือซ่า7 โลเด้
ตัว
7 โล เศษร่วมกัน ยายลากัน2 โล 7 ขีดนับเศษร่วมกันก็รวมละ10 โลพอดีครับยายลามือนี่โอ้หมานอยู่ดอก10 โลปลามตัวใหญ่เนาะมันขึ้นโอ่งปลานิลนะนี่เบิ่งปลานิลมีตัวใหญ่ครับ
มันได้น้ำหนัก
ปลานิลตัวงามอ้วน ยกยอของไผ่แต่ว่าได้แต่ปลานิลครับซุ้มยกยอน้ำมากของไผ่มีแต่ปลากระมังปลาตะเพียนนะครับ ปลานิลบ่ค่อยได้ ว่ามื้อนี้ ยายลาได้แต่ปลานิลโอ้ยยังน้อยก็ แต่ปลานิลใหญ่นั้นได้เนี่ย อาจจะบ่ได้เว้ยบ่เห็นนะโอ้ได้2ตัวกันละบ่ได้ นี่น้อยนี่ใหญ่อ่ะ
ได้แต่นั้นละลงไป
มันบ่ค่อยถือมันห่างโพด หน่อยก็ได้เพิ่มมา2 โลครับ ภาษาได้โลภาษาน่ะ
ห้า
7 โล หน่อยโอ้ปลานิลตัวงามครับมีแต่ปลานิลตัวงามครับ ยกน้ำ นิ่งครับน้ำดันขึ้นมา น้ำดันขึ้นมาเครื่องหนึ่งมีแต่ปลานิลเลยครับ ปลานิลตัวงามเลย ถ้าน้ำไหลก็ที่เป็นปลากระมังปลาตะเพียนครับส่วนมาก ยกน้ำไหลช่วงเช้าไม่ค่อยถึกแต่ปลากระมังหน่อยขึ้นมายกน้ำนิ่งเทิงนะครับได้แต่ปลานิล ได้แต่ปลานิลตัวงามเลยแต่ว่าห่างหลายช่วงบ่าย เส้นยอกันเลยล่า
เราบ่ได้กับมันกันนี่เฮ็ดตัวมือ
ค้างดำบ่ โอ้ ค้างดำนะครับแต่บ่แม่นปลาหมอนะครับแต่เป็นปลานิล <laughs> ปลานิลปากแดง ไม่ใช่ปลาหมอคางดำปลานิลแท้ 100% นะครับ ของลุงตู้ได้เท่ากันละตู้ ของเยลาก็ได้ เยลาก็ได้2 โล <laughs> 7 ขีดนี่หน่อยก็ได้2 โล แต่ปลานิลคนละ2 โตช่วง <laughs> บ่ายแต่ว่านี่เอาไว้จุ้มตัวใหญ่ด้วยนะตัวนี้นี่ก็ขอ ตัวนี้
ว่าจะเอาของยายลาออกนะ
ได้2 โล 7 ขีดครับของเส้นจู้ช่วงบ่ายได้ท่อกันเลยเพราะมันปั่นกันไว้เลยวะ คนละ2 โล 7 ขีด นี่ของยี่น้อยละมันหนังน้ำอยู่3 ขีด2 โล 7คือกัน ปลานิลตัวอ้วนครับโอ้ได้แต่ปลานิลครับมื้อนี้หมานอาหารมื้อนี้อาหารปลานิล ปลานิลตัวสวยๆ นี่กำลังงามเลยครับกำลังอ้วนเลย ใส่ประมาณโลนึงตัวนี้ อ้วน เปิดแล้วเด้ หมานอยู่ครับ ช่วงบ่ายบ่ค่อยถืกปลาถืก ช่วงเช้าถืกได้หลายช่วงบ่ายได้พูละ2 โล 2 โลครึ่ง ยกยอของไผ่ครับน้ำลง ว่ายก ของน้ำลงบ่ค่อยถืก ถืกแต่กะมังเลยมายกน้ำครับนี่ น้ำดันขึ้นมาเป็นน้ำนิ่งได้ปลานิล ได้ พูละหลายโลอยู่ครับ เวลาได้10 โลพูละ 7-8 โลพูละ10 โลอยู่หมานอยู่ขึ้นเร็วมื้อนี้ครับกลับเร็ว ช่วงบ่ายบ่ถืกปลาบ่หมาน คลิปหน้าสิบยงเลยได้ไปตามรุ่นกันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ